ของพระเจ้าสดุดีบทที่150จงสรรเสริญด้วยจิตวิญญาณและความจริงในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวัน ชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง พระธรรมสดุดีบทที่150ก็เป็นบทสุดท้ายเป็นบท ที่ สรุปแล้วก็ย้ำถึง ชีวิตที่นมัสการและสรรเสริญพระเจ้าครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับข้อที่1ถึงข้อที่6สรรเสริญพระยาเวห์ จงสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ในพื้นฟ้าอานุภาพของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์เพราะกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงแตรจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงพิณเขาคู่และพิณใหญ่ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยรำมนาและการเต้นรำจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเครื่องสายและปี่จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉิ่งจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉาบ จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระยาเวห์ สรรเสริญพระยาเวห์ ขอบคุณพระเจ้านี่คือ สดุดีบทที่150นะครับ เป็นบทที่สั่งเราให้สรรเสริญพระเจ้า ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า แท้ที่จริงแล้ว สิ่งมีชีวิตทุกอย่างต้องใช้ออกซิเจนในการ ดำรงชีพหรือ มีชีวิตอยู่นะก็ทุกสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยก็ นมัสการและสรรเสริญพระเจ้า เป็นสิ่งที่พระองค์ทรง เปิดเผยให้กับเรา ถ้าหากว่าเราไม่ได้เห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับเรา เราจะไม่นมัสการและสรรเสริญพระองค์เลย เราจะไม่เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์เราจะไม่เห็น กิจการอันอานุภาพของพระองค์ เราจะไม่เห็นถึง การอัศจรรย์ของพระองค์ เราจะไม่เห็นถึง ฤทธานุภาพของพระองค์นะครับในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราอย่างนี้สรรเสริญพระยาเวห์จงสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการของพระองค์ เรา มีสถานนมัสการสรรเสริญพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นสถานนมัสการที่ มีไม่กี่คน หรือมีจำนวนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น ไม่ว่า สถานนมัสการเป็นแบบไหน พระเจ้าบอกกับเราว่าจง นมัสการพระองค์ในสถานนมัสการจงสรรเสริญพระองค์ในสถานนมัสการของพระองค์ ฉะนั้น พระเจ้ากำลังบอกกับเราว่าให้เราไปร่วมสามัคคีธรรมกับ พี่น้อง ในความเชื่อ นะครับบางที่บางแห่ง อาจจะมีอยู่แค่ 2-3 คนนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของคริสตจักรเป็นจุดเริ่มต้นของสถานนมัสการ ขอให้เราได้รวมกลุ่มกัน อย่างสัตย์ซื่อ แล้วบางที่บางแห่ง เป็นสถานนมัสการที่ ใหญ่โตมากนะครับเป็นสถานนมัสการที่มีพี่น้องมาร่วมนมัสการสรรเสริญ จำนวนเป็นพันๆเป็นหมื่นๆคน นะครับ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ให้เราเข้าไป บางครั้ง การเข้าไปสถานนมัสการโอ้ทำไมเล็กจังเลยทำไม ความเล็กหรือจำนวนคนไม่มาก ไม่ได้จำกัดความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเห็นไหมครับ แล้วก็เราไปนมัสการพระเจ้าใน สถานนมัสการที่มีจำนวนคนเยอะมาก จนรู้สึกว่าเรา ไม่เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรนี้เลยนะไม่เป็นส่วนหนึ่งของสถานนมัสการเลย เราจะรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็รู้สึก ไม่มีเพื่อน นะเพราะคนเยอะมากนะศิษยาภิบาลผู้นำก็อาจจะไม่ได้เข้าถึงเรา พี่น้อง ขอให้เรา ได้ไปร่วมไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหน พระเจ้าต้องการให้ประชากรของพระองค์เข้าไปในสถานนมัสการพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะเข้ามานมัสการสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการของพระองค์อย่าขาดการนมัสการพระเจ้าจงเข้ามาร่วมในสถานนมัสการของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ในพื้นฟ้าอันอานุภาพของพระองค์ พี่น้องเราเห็นถึง จักรวาลเราเห็นถึง ระบบสุริยะระบบการ ของดวงดาวดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ที่ทำงาน ซึ่งเป็นอานุภาพซึ่งเป็น อะไรที่นักวิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ครบถ้วนเลย เราจึงสรรเสริญพระเจ้าใน ความยิ่งใหญ่ของพระองค์หรือ สิ่งทรงสร้างของพระองค์สรรพสิ่งทั้งหลายที่พระองค์ทรงสร้างแล้วก็ให้เราได้รู้ ถ้าเราไม่ได้อ่านพระธรรมของพระองค์เราไม่ได้เห็นถึงการเปิดเผยของพระองค์ผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์เราจะมองสิ่งเหล่านั้นเหมือนกับเป็นอะไรที่ ไม่ได้ คือมันเป็นอะไรที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราหรือว่าเราอยู่ของเราในโลกนี้แล้วก็ จักรวาลก็อยู่ของเขา แต่เมื่อเราเข้ามาแล้วก็รู้จักพระเจ้ารู้ว่าทุกสิ่ง พระเจ้าทรงสร้างแล้วก็ให้ สร้างเพื่อประโยชน์ของเราเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ ใน ความเพียบพร้อมนะ ระบบสุริยะจักรวาลที่ทำให้เกิดฤดูกาลทำให้เกิด ชีวิต ก็เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรา เราจึงสรรเสริญพระเจ้าใน อันอานุภาพของพระองค์ในฟ้าอากาศใน ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พอต่อมานะครับจงสรรเสริญพระองค์เพราะกิจการอันอานุภาพของพระองค์ กิจการของพระเจ้าที่ทรงทำเหนือชีวิตของเราในสรรพสิ่งทั้งหลายที่พระเจ้าทรงสร้างมีเยอะมีเต็มไปหมดเลยพี่น้องครับ เรานมัสการและสรรเสริญพระองค์ เพราะกิจการอันอานุภาพ อันยิ่งใหญ่ กิจการของพระเจ้างานของพระเจ้าที่ทำ ล้วนแล้วแต่เพื่อให้เรา ได้มีชีวิตที่เป็นไปอย่างที่พระเจ้าประสงค์ และกิจการอันอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ อย่างหนึ่งก็คือการช่วยกู้ พระองค์ทรงให้พระเยซูคริสต์ลงมาไถ่ รับโทษบาปของเราไถ่บาปให้กับเรา ในขณะที่เรากำลังไปสู่หายนะไปสู่ ความพินาศ พระเยซูคริสต์ลงมาเพื่อรับโทษแทนเรา เราไม่ต้องไป รับโทษนั้นในบึงไฟนรก เราได้หลุดพ้นตรงนั้นพี่น้องเราจึงสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์กู้เราไถ่เราให้เรามาอยู่ในอิสรภาพนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็บอกกับเรา จงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ พี่น้อง พระเจ้าเราสรรเสริญ พระเจ้าเพราะความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพราะความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงเปิดเผยให้เราเห็น ตามความยิ่งใหญ่ที่เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์สุดจิตสุดใจเต็มที่ ทั้งหมดชีวิตของเรา เพราะเราเห็นคือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นะครับการสรรเสริญของเรา ก็เป็นการสรรเสริญเพียงแค่พิธีกรรมเป็นการสรรเสริญเพียงแค่เปลือกนอกเป็นการสรรเสริญที่ ไม่ได้เข้าถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเลย นะชีวิตของเราก็ยังเป็นแบบเดิมชีวิตของเราก็ยังเป็นชีวิตที่ ไม่ได้ เข้าถึงความจริงเข้าถึงชีวิตฝ่ายวิญญาณเลย เราจะนมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเราต่อเมื่อเราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราเห็นฤทธานุภาพของพระเจ้าเราเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าพี่น้อง อธิษฐานต่อพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเปิดเผยความยิ่งใหญ่ของพระองค์ให้กับเรา เอเมนนะครับ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงแตรจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียง ด้วยพิณเขาคู่และพิณใหญ่ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยลำมนาและการเต้นรำจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเครื่องสายและปี่ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉิ่งจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉาบ พี่น้อง ข้อเหล่านี้พูดถึงเครื่องดนตรี ที่ใช้ นมัสการสรรเสริญพระเจ้า มีเครื่องดนตรีอยู่เยอะมาก มีทั้ง เนี่ยลำมนามีทั้งเครื่องปี่เครื่องสายฉิ่ง ฉาบ นะพิณนะในสมัยนั้นเสียงแตรในสมัยนั้นก็คือเครื่องดนตรีพี่น้อง พระเจ้ากำลังบอกเราว่าเครื่องดนตรีที่มีอยู่ เราสามารถที่จะใช้เฉลิมฉลอง สรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้าได้นะเต้นรำชื่นชมยินดีมีความสุขกับการมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยสิ่งเหล่านี้พี่น้องครับก็อาจจะเป็น เครื่องดนตรีเหล่านี้เป็นเหมือนกับองค์ประกอบ หลักๆในการนมัสการสรรเสริญพระเจ้า แต่ในพันธสัญญาใหม่เนี่ย เราไม่ได้เห็นถึงเครื่องดนตรีเหล่านี้นะครับแต่ เราได้เห็นอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะอ่านด้วยกันนะข้อสุดท้ายนะจงให้ทุกสิ่งหายใจสรรเสริญพระยาเวห์ สรรเสริญพระยาเวห์ ทุกสิ่งที่มีชีวิต นมัสการสรรเสริญพี่น้องตอนนี้เรามีลมหายใจอยู่ก็มีลมหายใจเพื่อสรรเสริญพระเจ้าเอเมนครับมีลมหายใจอยู่เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระองค์เพราะฉะนั้นเราจะนมัสการสรรเสริญพระเจ้า ทุกลมหายใจตลอดช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่นมัสการและสรรเสริญพระองค์ สิ่งที่สำคัญที่สุดพี่น้องครับในพันธสัญญาใหม่บอกกับเราว่าเราจะต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะพระธรรมยอห์นบทที่23และ24พี่น้องผมจะอ่านให้พี่น้องได้ฟังนะครับ แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ ก็ถึงแล้ว คือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริงจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณและคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่ตรัสกับเราบอกกับเรา เราขอบพระคุณพระเจ้าเราไม่ได้นมัสการสรรเสริญพระเจ้าเพียงแค่มีเครื่องดนตรีประกอบ นะโอ้นมัสการพระเจ้าจะต้องมีเครื่องดนตรีพี่น้องครับถึงแม้จะไม่มีเครื่องดนตรีสักชิ้นหนึ่งมีแค่มือสองข้างแล้วก็ตบ เป็นจังหวะ ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ก็ พอพระทัยเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือด้วยจิตวิญญาณและความจริงเราจะต้องมี ถ้ามีเครื่องดนตรีแต่ไม่ได้มีจิตวิญญาณและความจริงเครื่องดนตรีก็เป็นเครื่องดนตรีเปล่าๆที่ไม่มีความหมายในสายพระเนตรของพระเจ้าเลย เอเมนไหมครับเราจะต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง ด้วยจิตวิญญาณและความจริงนั่นหมายความว่าชีวิตของเราจะต้องบังเกิดใหม่ชีวิตของเราจะต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนแล้วก็นำเรา และพระองค์จะทำให้เรา เข้าถึงความจริงของพระเยซู เข้าถึงสิ่งที่พระองค์ทรงเปิดเผยให้กับเรา เรานมัสการและสรรเสริญพระองค์เพราะว่า เรายอมรับความจริงว่าเราเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเรายอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นจาก อำนาจบาปเหล่านั้นด้วยการทำบุญทำดีหรือปฏิบัติตามหลักศาสนา เรายอมรับความจริงว่าพระเยซูคริสต์มาช่วยเราพระองค์เท่านั้นเป็นเครื่องบูชาพระองค์เท่านั้นเป็นผู้ไถ่โทษบาปให้กับเราได้ พี่น้องนี่คือความจริงที่เราจะต้องยอมรับแล้วก็ใช้ความจริงเนี่ยดำเนินในความจริงนี้ เพื่อนมัสการและสรรเสริญพระเจ้า เมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนเราแล้วก็นำเราพี่น้องครับชีวิตของเราก็จะอยู่ในทางที่ถูกต้อง อยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้านั่นแหละคือชีวิตที่ พระเจ้าประสงค์ พระเจ้าต้องการเห็นประชากรของพระองค์กลับมาแล้วก็อยู่ในทางของพระองค์แบบนี้แล้วก็นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงแบบนี้ นี่คือการนมัสการพระเจ้าที่ถูกต้องตามที่พระเจ้าประสงค์ เราจะไม่ได้นมัสการพระเจ้าเพียงแค่เป็นพิธีกรรม เป็นเพียงแค่รูปแบบเป็นเพียงแค่รายการ นะครับ เป็นเพียงแค่มีองค์ประกอบของเครื่องดนตรีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ นะพี่น้องต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงฉะนั้นชีวิตของเราที่อยู่ในความจริงอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องเชื่อฟังพระองค์แล้วก็ทำตามพระองค์ คือการนมัสการพระเจ้าที่แท้จริง นะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้า ถามตัวเองว่าวันนี้คุณนมัสการสรรเสริญพระเจ้าอย่างไร เรานมัสการสรรเสริญพระเจ้าแบบผิวเผินหรือเปล่าแบบรายการแบบพิธี แค่นั้นเหรอ เรานมัสการพระเจ้าเพราะว่ามีเครื่องดนตรี ครบชุด พอไม่มีเครื่องดนตรีแล้วนมัสการพระเจ้าไม่ได้ หรือเปล่า นะ เรานมัสการพระเจ้า เพื่อ โชว์ให้คนอื่นเห็นไหม นมัสการพระเจ้าเพื่อ แสดงความสามารถหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ ขอพระเจ้านำเราเราก็จะมาประเมินชีวิตของเราว่าเอ๊ะเรากำลังนมัสการพระเจ้าอย่างที่พระเจ้าประสงค์ไหม เรานั้นสรรเสริญพระเจ้าอย่างที่พระเจ้าต้องการหรือเปล่า นะกลับมาทบทวนแล้วก็คิดใคร่ครวญอีกครั้งหนึ่ง เรานมัสการพระเจ้าด้วยชื่นชมยินดี ในวันอาทิตย์ที่เข้ามานมัสการพระเจ้าในสถานนมัสการ แต่ในขณะที่เราอยู่ระหว่างสัปดาห์อยู่ท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อ เราก็ดำเนินชีวิตตามแบบของคนทั่วไปที่ไม่รู้จักกับพระเยซูหรือเปล่า ครับ นั่น กำลังสื่อแล้วก็บอกว่าเราไม่ได้นมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง เรากำลังเป็นคนสองหน้า เรากำลังดำเนินชีวิตอย่างหนึ่ง แล้วก็ อยู่ในคริสตจักรอยู่ในสถานนมัสการดูเหมือนโฮลี่ดูเหมือนบริสุทธิ์แต่ พออยู่ในที่ทำงานอยู่ในการค้าการขายกลับ ทำการค้าการขายที่ไม่สัตย์ซื่อไม่ถูกต้อง ไม่ได้อยู่ในทางที่พระเจ้าประสงค์ เราก็ต้องมาคิดว่าแล้วเรากำลังนมัสการสรรเสริญพระเจ้าอย่างไรในความเชื่อจริงๆจะสรรเสริญด้วยจิตวิญญาณและความจริงได้อย่างไร เราจะสรรเสริญด้วยจิตวิญญาณและความจริงได้ก็ต่อเมื่อเราบังเกิดใหม่ พี่น้อง วันหนึ่งที่เราตัดสินใจเชื่อเรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปแล้วก็เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าแล้วก็ยอมรับว่าเรา ต้อง ให้พระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเราเมื่อเราอธิษฐานรับเชื่อในพระองค์ติดตามพระองค์ให้พระองค์ครอบครองเรามาณวันนั้นเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา เราได้มีชีวิตจิตวิญญาณ ชีวิตฝ่ายวิญญาณที่เริ่มต้น กับพระเยซู เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าขับเคลื่อนแล้วก็นำเรา นั่นก็คือการบังเกิดใหม่ เมื่อเราบังเกิดใหม่เราจึงนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะครับการบังเกิดใหม่เนี่ยมันมี ไม่เพียงแค่เอารับเชื่อแล้วก็พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ด้วย แต่ มันจะพิสูจน์ได้ ด้วยพฤติกรรมหรือวิถีชีวิตของเรา การบังเกิดใหม่ก็คือการกลับใจจากสิ่งที่ผิดบาปทั้งหมดเลย ถ้าเกิดว่าเรายังกินเหล้าสูบบุหรี่อยู่พอเรารับเชื่อในพระเยซูแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราก็จะเตือนเราแล้วก็บอกเราว่าการกินเหล้าสูบบุหรี่ไม่ถูกต้อง ไม่เป็นผลดีต่อชีวิตของเราไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเมื่อเรารู้แบบนั้นเราก็กลับใจก็ทิ้งสิ่งเหล่านั้นก็หันมาอยู่ในทางของพระเจ้า การบังเกิดใหม่ก็คือ ชีวิตที่เคยสนุกสนานกับโลกียวิสัยชื่นชมยินดีกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับการงานอาชีพ ความขี้เกียจการไม่มีวินัย สิ่งเหล่านั้นที่เกาะกลุ่มชีวิตของเรา นะโกหกเราก็ไม่ได้พูดความจริงนะไม่มีระเบียบ ไม่มีวินัยเรื่องของการเงินนะ กู้หนี้ยืมสินและไม่รับผิดชอบพี่น้อง เมื่อเราบังเกิดใหม่เราจะทิ้งพฤติกรรมเหล่านั้นทั้งหมด เราจะไม่อยู่ในพฤติกรรมเหล่านั้นนะกลับมาอยู่ในทางที่ถูกนี่คือบังเกิดใหม่นะครับ คำพูดของเรา ชีวิตของเราจะสำแดงพระเยซูคริสต์ออกไปให้กับคนรอบข้างได้เห็น นี่คือบังเกิดใหม่ นะครับ มีอีกหลายเรื่องนั้นเรื่องของการบังเกิดใหม่ฉะนั้นจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงได้ก็ต่อเมื่อเราบังเกิดใหม่ในพระเยซู เรามีชีวิตฝ่ายวิญญาณแล้วก็ พระองค์ก็นำเราให้นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง จะบอกคนรอบข้างให้มาสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงได้อย่างไร เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะ มีคนจำนวนมากที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเยซูยังไม่ได้เชื่อในพระองค์ เราจะบอกให้เขาได้นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงนั้นเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายเลยแต่สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ก็คือ ให้เรานมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงจนคนรอบข้างได้เห็นชีวิตของเราที่อยู่ในความจริงของพระองค์ชีวิตของเราถูกยกระดับชีวิตของเราดีขึ้นชีวิตเราถูกขับเคลื่อนไปชีวิตของเราแฮปปี้มีสันติสุขกับในทุกสถานการณ์ในทุกเรื่องในชีวิตของเรา ไปลองจนคนรอบข้างได้เห็นเอ๊ะชีวิตของเราเป็นแบบนี้ได้อย่างไร เราก็บอกว่าก็ชีวิตของเราถวายแด่พระเจ้านมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงทำตามในสิ่งที่พระคัมภีร์บอกเราก็เชื่อฟังพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ และพระองค์ก็ยกระดับชีวิตของเราปัญหาทุกปัญหาที่ เราพบเราเจอมันคือบันไดชีวิตที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นำเราให้เคลื่อนไปแล้วก็สูงขึ้นทางเดียว เมื่อคนรอบข้าง เหล่านั้นที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเยซู เปิดใจฟังข่าวประเสริฐความจริงของพระองค์ และรับเชื่อพี่น้องครับ พวกเขาก็จะมา นมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงด้วยเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดในวันนี้และอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรง ให้เราได้เรียนรู้ถึง การนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนแล้วก็นำเราพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะอยู่ในทางของพระองค์แล้วก็อยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระองค์ อธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะเติมเต็มให้กับเรา หากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไปนะครับขอพระเจ้าพระพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป